วีโก้มาดัดแหนบเหลือ 3 นิ้วสอดลูกค้ามาเดิมๆเลยต้องการให้จัดทรงโหลดด้านหลังให้ใหม่พร้อมกับเอาล้อมาให้เปลี่ยนเราไปฟังกันจ้า
อยู่ประมาณ3สอดนะพี่
แต่ด้านในไม่ติด
ก็ยังเหลือนิดนิดหน่อยฮะแต่ถ้าพี่จะเอาแบบว่า นุ่มๆที่แบบว่าเหลือช่วงเยอะๆต้อง4 นิ้วสอดเอา3สอดหลวมๆไหมอะมันก็จะลงมา4 นิ้ว
ครับ4 นิ้วอะไร
เอาลงแค่4 นิ้วก็คือดัดแหนบ1 นิ้วชุดโหลด3 นิ้ว ใช่มันก็จะแค่3สอดหลวมๆ
ครับประมาณ
ประมาณนั้น
ไปจ้ะคุยกันไปคุยกันมามาจบที่3นิ้วสอดช่างรวมๆนะคะแต่3นิ้วสอดช่างกับ3นิ้วสอดลูกค้ามันไม่เท่ากันเนาะอย่างนี้ก็อยู่ที่เราตกลงคุยกับลูกค้าเนาะหลังจากได้ระยะที่ต้องการแล้วก็ไปเลยค่ะขึ้นแม่แรงถอดล้อค่ะไปทำการถอดแหนบออกมาเลยค่ะเพื่อจะได้ทำการเอาไปกดดัดจ้ะสำหรับคันนี้ลูกค้าต้องใส่ชุดโหลดแล้วก็ดัดแหนบเพิ่มนะจ๊ะเพราะว่าลูกค้ามาเดิมๆเลยเนาะเพราะถ้าโหลดเกิน3นิ้วเราจะต้องทำการดัดแหนบเพิ่มจ้ะโอเคค่ะวัดระยะให้เรียบร้อยเลยหลังจากเอาแผ่นรับน้ำหนักออกเรียบร้อยแล้วก็ยกขึ้นไปกดดัดกันเลยค่ะไปจ้าตับที่1เริ่มเลยเดี๋ยวให้เสียเวลามากมายไปกันดีกว่าจ้าต่อเลยจ้าเนี่ยที่ร้านดัดเท่ากันทั้ง2ตับนะคะไม่มีดัดเผื่อดัดเกินเนาะตามที่แจ้งอย่างลูกค้าไปเจอบางร้านเขาก็จะดัดเผื่อซ้ายเผื่อขวาอย่างเงี้ยแต่ที่ร้านไม่ได้ดัดเผื่อนะจ๊ะที่ร้านดัดเท่ากันทั้ง2ตับเลยโอเคได้ระยะที่ต้องการแล้วทำการเอาแผ่นรับน้ำหนักเข้าไปประกอบเลยค่ะวัดระยะเพื่อความสวยอีกรอบหลังจากได้ระยะที่มั่นใจแล้วเรายกไปใส่ที่รถกันดีกว่าค่ะแล้วก็นี่จ้ะเอาหูแหนบด้านหลังใส่ไปเลยเห็นไหมชุดโหลดเราวางรอ standby พร้อมใส่เรียบร้อยแล้วก็ลูกยางกันกระแทกโหลดเตี้ยด้วยจ้าลูกค้าโหลดเยอะเราแนะนำให้เปลี่ยนลูกยางกันกระแทกนะคะเพราะว่ามันจะได้เหลือช่วงเด้งเยอะขึ้นเนอะโอเคค่ะประกอบเรียบร้อยชุดโหลดเข้าไปเลยจ้าไปค่ะแป้นแหนบจ้าลองใส่ไปเลยค่ะขันน็อตด้วยมือกันน็อตปีนเกลียวทั้ง4ตัวเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยอัดด้วยบล็อกไฟฟ้าให้แน่นๆเลยแล้วจากนั้นก็จะต่อด้วยบล็อกลมอีกทีเพื่อความแน่นเพื่อความชัวร์เนาะไม่งั้นเดี๋ยวหลุดยากเข้าไปแย่เลยเสร็จเรียบร้อยลูกค้าให้เอาอะไรล่ะยางกันฝุ่นด้านหลังออกจัดให้ไม่ใช่ปัญหาขอแค่สั่งก่อนทำการประกอบเราทำให้ได้หมดจ้ะโอเคเรียบร้อยแล้วเอาล้อมาใส่ที่รถเลยใส่โช้คเรียบร้อยแล้วขึ้นแม่แรงลงรถเลยค่ะทรงก็จะประมาณนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วช่างดูยมดูให้มันเข้าที่เข้าทางไปเช็คงานอีกรอบนึงเสร็จแล้วเราไปด้านหน้าต่อเลยค่ะเปลี่ยนล้อหน้าค่ะให้ลูกค้าแค่นี้ก็จะหล่อเรียบร้อยแล้วถอดล้อกระทะออกก่อนเลยจ้า อ่ะเสร็จแล้วก็เอาล้อขอบ18ที่ลูกค้าเตรียมมาประกอบใส่ให้เลยแค่นี้รถลูกค้าก็หล่อออกจากร้านเรียบร้อยแล้วค่ะเอาลูกค้าขนล้อขึ้นรถเองเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวรอสักครู่ใส่ล้อด้านหน้าลงแม่แรงก็จะเห็นทรงรถเต็มๆแล้วว่าจะหล่อประมาณไหนเรียบร้อยแล้วจ้าวัดปอนแล้วก็เตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะเดินทางปลอดภัยจ้าเต็มๆลำก็จะประมาณนี้เลยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์